นี่คือโรงงานที่เน้นสุขอนามัยอาหารมากที่สุด ซึ่งที่นี่กระบวนการผลิตทั้งหมดทำโดยเครื่องจักรแทนที่แรงงานมนุษย์ ถ้าคุณดูวิดีโอนี้ไม่จบไข่ของคุณจะเหี่ยว โดยแม้แต่ไข่แตกก็ทำโดย 5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเครื่องตอกไข่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ และมันสามารถตอกไข่ได้ 700 ฟองในเวลาเพียง 1 นาที โดยทำให้สิ่งที่เคยเป็นงานที่น่าเบื่อ และใช้แรงงานมากเป็นเรื่องง่าย ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพหลายสิบเท่า โดยไข่สดจากแม่ไก่ถูกล้างด้วยน้ำซ้ำๆและแปรงไหลและหมุนได้ ซึ่งจากนั้นพวกเขาจะฆ่าเชื้อด้วยแสงอัลตราไวโอเลต จากนั้นอุปกรณ์ควบคุมคุณภาพจะทดสอบไข่โดยการแตะ โดยเฉพาะไข่ที่ดีที่สุดเท่านั้นที่ทำให้มันเป็นเครื่องตอกไข่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ ซึ่งต่อพวกมันเปิดทีละฟอง และของเหลวไหลลงท่อ ลงในภาชนะด้านล่าง โดยต่อไปของเหลวไข่นี้ผสมกับนมผง และแป้งกลูเตนสูง จนแป้งเนียน ซึ่งยืดหยุ่นและปราศจากก้อน และในระหว่างกระบวนการนี้จะไม่มีการเติมน้ำเพิ่มเพียงหยดเดียว โดยจากนั้นแป้งจะถูกกดลงในแผ่นหนาด้วยลูกกลิ้ง ซึ่งถูกตัดเป็นแถบยาวขนาดเท่ากัน โดยแถบเหล่านี้ทอดในน้ำมันร้อน จากนั้นเคลือบด้วยน้ำเชื่อมมอสสำหรับสร้างรูปร่าง ซึ่งหลังจากถูกแบนและตัดให้ได้ขนาดที่เหมาะสม ความอร่อยซากิมะพร้อมแล้ว โดยมันหวานโดยไม่ล้นหลาม และด้วยพื้นผิวที่เป็นเอกลักษณ์มาก กรอบและเบา แต่นุ่มและละลายในปากของคุณ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของไข่เพิ่มรสชาติไข่ที่ละเอียดอ่อน แล้วคุณอยากลองกินมันหรือไม่ ฉันมองว่าไข่ของคนที่ติดตามช่องนี้จะหอม